ราคา Bitcoin ร่วงอย่างรุนแรงแตะ 29,000 ดอลลาร์ นักลงทุนสาย long พอร์ตแตกระนาวกว่า 150 ล้านดอลลาร์ ราคา Bitcoin ได้ร่วงลงต่ำกว่า 30,000 ดอลลาร์อีกครั้งในวันจันทร์ และทำราคาใกล้เคียงกับ 29,000 ดอลลาร์ ส่งผลให้มูลค่าตลาดคริปโตทั้งหมดลดลง 2% เหลือเพียง 1.2 ล้านล้านดอลลาร์เท่านั้น เนื่องจาก BTC แตะที่ 29,000 ดอลลาร์ ในกระดานเทรดคริปโตทั่วโลก และลดลงเหลือ 28,978 ดอลลาร์ บน Bitstamp และ 28,973 ดอลลาร์ บน Coinbase ส่งผลให้มีนักลงทุนสาย long พอร์ตแตกไปมากกว่า 150 ล้านดอลลาร์ ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ตามข้อมูลจาก CoinGlass การชำระบัญชีตลอด 24 ชั่วโมงเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ของตัวเลขที่บันทึกไว้เมื่อวันก่อน แท้จริงแล้ว position ทั้งหมดในช่วงเวลาดังกล่าวเพิ่มขึ้น 203% โดยมีการถือครองหุ้นที่ใหญ่ที่สุดที่มากกว่า 124 ล้านดอลลาร์ มูลค่าของเงินสาย short คิดเป็นมูลค่าประมาณ 26 ล้านดอลลาร์ ส่งผลให้มีนักลงทุนประมาณ 50,364 รายที่ถูกชำระบัญชี การสั่งซื้อ BTC และชำระบัญชีที่ใหญ่ที่สุดเพียงรายการเดียวที่ 2.57 ล้านดอลลาร์ ในกระดานเทรดคริปโตชั้นนำระดับโลกอย่าง OKX เช่นเดียวกับ Bitcoin เหรียญ ALTcoin จำนวนมากขยายการลดลงเมื่อเร็วนี้เนื่องจากความอ่อนแอของตลาดก่อนการประชุม FOMC ครั้งต่อไปทวีความรุนแรงขึ้น สิ่งนี้ส่งผลให้อีเธอเรียมตกลงสู่ระดับต่ำสุดที่ 1,830 ดอลลาร์ และ XRP ลดลงเหลือ 0.69 ดอลลาร์ เนื่องจากมูลค่าตามราคาตลาดลดลง เพื่อให้ BNB กลับมาอยู่ใน 4 กลุ่มเหรียญขนาดใหญ่อีกครั้ง เมื่อไม่นานมานี้ Dogecoin เพิ่มขึ้นมากกว่า 6% ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงล่าสุดของแพลตฟอร์ม Twitter ของอีลอน มัสก์ ข้อมูลแสดงการชำระบัญชีระยะสั้นที่ 1.19 ล้านดอลลาร์ กระทบต่อผู้ค้าดอท ขอบคุณที่มาของข่าวจาก Siam Blockchain ข่าวสารคริปโตเคอเรนซีเพื่อคนไทย siamblockchain.com